สำนักงานคลังจังหวัดพังงาขอนำเสนอภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดพังงาประจำเดือนธันวาคม 2567 เศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดพังงาขยายตัวร้อยละ 9.1 เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม 2566 ขยายตัวร้อยละ 22.6 เมื่อเทียบกับเดือนพฤศจิกายน 2567 จากการขยายของเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย และเศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต เศรษฐกิจด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ 5.2 เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม 2566 ภาคบริการขยายตัวร้อยละ 10.6 เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม 2566 ตามการขยายตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มประเภทโรงแรมและภัตตาคาร จำนวนผู้เยี่ยมเยือนและภาษีบำรุงท้องถิ่นจากโรงแรมที่ปรับเพิ่มขึ้น ได้รับแรงส่งจากมาตรการ Ease of Travel ของรัฐบาลที่มีมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น การยกเว้นการตรวจลงตรา วีซ่าฟรี การยกเว้นบัตรตม.6 ในด่านทางบก รวมถึงการกระตุ้นและส่งเสริมให้สายการบินเพิ่มจำนวนเที่ยวบินมากขึ้น ประกอบกับการเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยว ซึ่งจังหวัดพังงาได้มีการจัดงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคม 2567 และมีการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดทั้งเดือนอาทิ พังงา Coffee Journey Season 3 Turtle Run และส่งตะวันแสงสุดท้ายที่เขาหลักพังงา ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 3.0 เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม 2566 ผลจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรม ทุนจดทะเบียนของโรงงานอุตสาหกรรม และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดปรับเพิ่มขึ้น สอดคล้องกับผลผลิตหินปูนและหินแกรนิตเพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้างปรับเพิ่มขึ้น ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ 3.5 เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม 2566 จากผลผลิตกุ้งขาวแวนนาไมโคและยางพาราที่ปรับลดลง สะท้อนได้จากสภาพอากาศที่มีความแปรปรวนอย่างต่อเนื่องในช่วงก่อนหน้า กระทบต่อการเลี้ยงกุ้งของเกษตรกร ทำให้เกษตรกรบางส่วนชะลอการลงกุ้ง ในส่วนผลผลิตของยางพารา จากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย มีฝนตกชุก ส่งผลให้เนื้อที่กรีดบางและจำนวนวันที่กรีดลดลง ประกอบกับโรคใบร่วงในยางพารา เป็นสาเหตุให้ผลผลิตยางพาราในเดือนธันวาคม 2567 ปรับลดลงเมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม 2566 แต่เมื่อเทียบกับเดือนพฤศจิกายน 2567 ปรับเพิ่มขึ้น ผลจากการเดินหน้ามาตรการตามกฎหมาย EUDR ในขณะที่ผลผลิตปาล์มน้ำมันกลับมาขยายตัว ผลจากเกษตรกรมีการจัดการสวนดีและเร่งบำรุงรักษา ปาล์มน้ำมันมีทลายเพิ่มขึ้น ประกอบกับราคาที่จูงใจ และผลผลิตสุกรที่ยังคงปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลจากการเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยว ความต้องการของตลาดสูงขึ้น ประกอบกับมีการสต็อกเพิ่มขึ้นเพื่อเตรียมไว้จำหน่ายในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ 18.2 เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม 2566 การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 42.0 เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม 2566 ผลจากภาษีจากฐานการบริโภค ภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้และจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ปรับเพิ่มขึ้น ได้รับแรงส่งจากการขยายตัวของภาคบริการอย่างต่อเนื่อง และการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประกอบกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 เป็นปัจจัยหนุนกำลังซื้อภาคครัวเรือน การเบิกจ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 16.0 เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม 2566 ผลจากรายจ่ายลงทุนจากงบประมาณ รายจ่ายประจำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และรายจ่ายลงทุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการเบิกจ่ายเพิ่มขึ้น การลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 0.4 เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม 2566 ผลจากจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่และพื้นที่ให้อนุญาตก่อสร้างปรับเพิ่มขึ้น สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัว ภาคบริการมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ปริมาณสินเชื่อเพื่อการลงทุนปรับลดลง เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดพังงาปรับสูงขึ้นร้อยละ 1.2 จากการสูงขึ้นของสินค้าในหมวดอื่น ๆ ที่ไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่ม โดยเฉพาะน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นสำคัญ และสินค้าในหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ได้แก่ สินค้าในหมวดเนื้อสัตว์เป็ดไก่และสัตว์น้ำ หมวดเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ และหมวดไข่และผลิตภัณฑ์นมเป็นสำคัญ การจ้างงานคาดว่ามีจำนวนผู้มีงานทำ 132,022 ราย เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.8 ภาคการคลังจังหวัดพังงามีดุลเงินงบประมาณขาดดุล 133.5 ล้านบาท ซึ่งหน่วยงานภาครัฐจัดเก็บรายได้ต่ำกว่ารายจ่าย โดยมีรายได้จัดเก็บรวมเป็นเงิน 139.8 ล้านบาท ปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ 65.4 รายจ่ายรวมเป็นเงิน 273.3 ล้านบาท ปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ 18.9 สุดท้ายนี้ขอขอบคุณหน่วยงานเจ้าของข้อมูลที่อนุเคราะห์ข้อมูลเป็นประจำทุกเดือน